ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อ่าก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณสมาชิก อ่าคนที่ติดตามแล้วก็ สำหรับสมาชิกที่สมัคร support ช่องเนาะอ่าก็ มีสามระดับให้สมัครเนาะก็ขอบคุณมากนะครับใครที่ สมัครอ่า เอฟ ซี ที่สมัครเข้ามาแอดก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม อ่ะก็ผลหวยไทย รัฐบาล <laughs> ออกไปเมื่อวานเออแอดต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยที่ชุดสรุปของแอดไม่เข้าเลยรอบนี้ก็ เน้นผิดมากเลย ให้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง เข้ามาหนึ่งสองนะก็คิดว่าศูนย์กับหนึ่งจะมาเข้ามาที่เลขหนึ่ง ตัวเน้นไม่มาเลย สูตรที่เข้ามาก็มีอยู่ อ่ะมาดูก่อนมาดูสูตรไหนที่เข้าที่มา ก็จะเป็นชุดสรุปสองตัวสามตัวรอบนี้ ที่จับให้สิบหกชุดเนาะเขามาเป็นคู่โต๊ด เขาไม่มาชุดสองตัว แต่แอดไม่มองเลยนะครับมันเข้ามาที่ คู่โต๊ดแปดหนึ่งแล้วก็แปดสองเนี่ย ตัวนี้ ส่วนชุดสี่ตัวชุดวัดใจรอบนี้พลาด หลักร้อยให้สองสามสี่ดัน เลขสองเข้ามาที่ อ่าหลักหน่วยแทนอ่ะ แล้วก็มีสูตร ก็สูตรนี้ที่ ที่ยังเดินก็เสียดายมากที่แอด วิเคราะห์หลักร้อยแล้วก็สถิติหวย ว่ามันจะมาแบบไหนก็สามตัวจับได้ที่เข้านะก็จะเป็นตัวนี้ชุดสองแปดหนึ่งเป็นจับได้คู่โต๊ดนะอืม สองแปดหนึ่งแต่แอดไม่ได้เน้นให้อีกแล้วก็พลาดอีกแล้ว <laughs> ชุดสามตัวชุดนี้ถ้าใครได้ดู แอดจับให้ก็คือสองแปดหนึ่งเข้ามาแปดหนึ่งสอง อ่ะก็ สูตรนี้ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะ ส่วนมากจะจับได้ชุดสามตัวได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำรอบก่อนหน้านั้น ผมก็จับให้ได้สี่เจ็ด ห้าเจ็ดอ่า สี่เจ็ด เอ็กซ์ ห้าเจ็ด เอ็กซ์ อะไรประมาณนี้ก็มาจับชุดก็เข้าสามตัว แต่รอบนั้น เอ่อด้วย สูตรแต่ละสูตรเขาเป็นใจให้ก็คือทั้งแต้มรวมแล้วก็ ตัวจับประกบคู่เข้ามาให้ตามเป้าเลย อ่ะรอบนี้รู้สึกว่าแต้มรวมไม่ชนแล้วก็ ตัวเลขมันก็เลย กระจายทำให้แอดจับผิดไปเน้นที่เลขเจ็ด ที่จริงเขาคือเลขแปด อ่ะเลขแปดเขาก็ชนกันมานะอย่างชุดนั้นที่ได้เจ็ดกับแปดเนี่ย แปดแล้วก็จะมีชุดนี้ที่ได้สองอ่ะสอง แล้วก็แอดเน้นสิบหน่วยก็คือศูนย์กับหนึ่งไปเน้นศูนย์เข้ามาหนึ่ง เออหนึ่งก็คือ ที่ให้เน้นอีก ลองลงไปให้สองเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งเออถ้าตัดสองหนึ่งเนี่ยใครตัดก็ได้ ปังกันไปชุดสองตัวเนาะแต่ว่าชุดสองแปดหนึ่งแอดไม่ได้ เน้นให้เลย อ่ะเดี๋ยวก็จะนำสถิติแบบนี้มาให้ดูอีกก็มีสิทธิ์เข้าสามตัว อ้าวอย่างน้อยก็สามตัวโต๊ดแต่ว่า ถ้าหาตัวเลขที่มันน้อยลงได้มันก็จะชัดขึ้นอ่ะ รอบนี้ เยอะไปหน่อยตาลายเลย <laughs> ก็ต้องขออภัยนะ ที่เน้นให้ไม่เข้านะก็ มีชุดไหนอีกเนาะก็ชุดนี้เออชุดนี้เดี๋ยววันนี้จะนำ สูตรนี้มาให้ดูกันก่อนสิบหน่วยบนแต่รอบนี้ สูตรนี้เขาเดินไปเป็น หลักร้อยแทนแต่ว่าสูตรนี้เข้ามาสองตัวเลยนะเดินดีเหมือนกันนะสิบสองงวดใช่ไหมเออสูตรสิบแปดงวดหลุดไปอยู่ที่หลักร้อยแทนนะรอบนี้ ทำแอดเสียเส้นเหมือนกันนะ <laughs> เดินไปที่หลักร้อย แต่สูตรนี้เขาเข้าสองตัวเลยหนึ่งสองเนาะ จับคู่ได้เลยเอานำไปเป็นคู่โต๊ดได้เลยสองสูตรเนี้ย สองสูตรนี้เราต้องมองกันต่อเออจับ เรามานำเป็นคู่โต๊ดดีไหมใช่ไม่ต้องไปเน้นหน่วย แต่ว่าถ้าสูตรนี้ถ้าเขาชน ถ้าเขาชนเขาเขาจะมานะ เพราะมันมีรอบหนึ่งที่ไม่ไม่มาก็คือรอบนี้มั้ง ชนที่ห้าเนาะไม่ห้าไม่มาแต่ว่าถ้าจับเป็นคู่โต๊ด อ่ะอันนี้เข้าสองตัวบนเลย แล้วก็นี่เจ็ดแปด ก่อนหน้านั้นก็คืออะไรนะนี่ได้สาม อ่ะสามห้าเนี่ย จับ ได้สามชุดเลยสี่สามห้าสี่ห้าสาม รอบนี้ สามศูนย์เออ เออจับเป็นคู่โต๊ดได้เลยถ้าชนนะชนนะส่วนมากจะมารอบนี้จะมีชนไหมอ่ะเราลองลองไปพิจารณาดูนะ ก็เราจะได้คู่โต๊ดแบบนี้เลย คู่โต๊ดแบบนี้เนาะ อันนี้แอดไปตัดออกแปดหนึ่งแปดสองไม่มองเข้ามาเต็มๆกลายเป็นคู่โต๊ดไปแปดหนึ่ง แปดสอง อ่ะเนี่ยเข้าเป็นคู่โต๊ด ส่วนสูตรแต้มรวมอันนี้คือสูตรแต้มรวม สูตรแต้มรวมเข้าไปที่ เลขสามป่ะเลขสาม อ่ะสูตรนี้ผิด เน้นแต้มห้าหกเจ็ดแปดสูตรนี้ผิดแล้วสูตรใหม่ที่เอามาชนก็ชนที่เจ็ดแปดสูตรนั้นก็ไม่เข้าเหมือนกันลงให้งวดแรกแป๊กเลยครับเจ็ดแปดไม่มา แต่ไปเข้าสูตรนี้อ่ะสูตรหนึ่งสองสาม อืม สูตรหนึ่งสองสามงั้นต้องมองตัวนี้หรือเปล่า <laughs> รอบนี้จะชนให้หรือเปล่า <coughs> สูตรนี้หลุดหรือเปล่าสูตรไหนอีก <coughs> สูตรนี้เน้นสิบ เน้นสิบหลุดไปเข้าสูตรเดียวก็คือนี่ตัวนี้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งตัวชนเจ็ดศูนย์เก้าหลุดเลย แต่ถ้าจับเป็นคู่โต๊ดก็จะได้หนึ่งแปดเนี่ย สูตรไหนหลุดอีกสูตรนี้ก็หลุด สูตรนี้ชนศูนย์หลุดไม่มาแต่สูตรหลักหน่วยเออสูตรหลักหน่วยเราต้องนำพิจารณาด้วยเพราะว่ารอบนี้หลักหน่วย หลักหน่วยเขาเข้าไปที่เลขสองนะ สูตรเนี่ยตัวนี้ หลักหน่วยยังเดินอ่ะ หลักหน่วยตัวเลขเจ็ดตัวค่อนข้างที่จะเดินดี รอบนี้แอดเป็นเน้นที่ศูนย์ไม่มา ประมาณที่เลขสอง สูตรนี้ก็หลุด สูตรหลุด รอบนี้หลุดเยอะมากไปหน่อย นี้เก้าศูนย์หลุด อ่ะสูตรนี้ที่ แอดจับได้เจ็ดกับแปด แอดไปให้ ราคาที่เลขเจ็ด <coughs> เลขเจ็ดชนอ่ะ สิบหน่วยบนแต่รอบนี้เข้ามาที่หลักร้อยกลายเป็นคู่ คู่โต๊ดบนไปเข้าไปที่หลักร้อยเลขแปด รอบนี้จะชนได้เลขตัวไหน อ่ะก็ลองนำตัวนี้มาดู เผื่อเราจะจับได้ชุดสามตัวได้เนาะก็เข้าที่เลขแปดหลักร้อยเนาะ แอดไปเน้นสิบหน่วยนะแต่ว่าไม่มาสิบหน่วยเข้าร้อยแทน อืม เข้าไปที่หลักร้อย โอเค อ่ะใช้เวลาไปเยอะเรามาดูสูตรนี้กันดีกว่า สูตรที่ เป็นสิบหน่วยแล้วเอามาจับเป็นคู่โต๊ดน่าจะปังเนาะ ก็สูตรไม่ยุ่งไม่ยาก อ่ะ ใช้หลักแสนหลักแสน นำมาแล้วก็เดินแต้มเลยเลยนะแสนก็คือสาม อ่ะเปลี่ยนปากกาหน่อย สาม สี่ ห้า หกตัวเลขสี่ตัวเนาะ อ่ะ ฝนจะตกหรือเปล่ามืดๆทางไหนฝนตกบ้างเนาะ <laughs> รายงานสภาพอากาศด่วนเด้อ สามสี่ห้าหก อ่ะหลักสิบ หนึ่ง ก็ไม่ต้องบวกอะไรเพิ่มนะครับหนึ่ง สอง สามสี่ อ่ะชนรอบนี้ รอบที่แล้วไม่ชนจับเป็นคู่โต๊ด รอบนี้ชนที่สาม ถ้าชนสองตัวเปอร์เซ็นต์มามีเยอะนะ อ่ะดูสถิติเก่าเข้าเลย รอบนี้สิบหน่วยสองสูตรชนไหมมีชนนะ อ่ะตั้งแต่เก้าสองสองหกศูนย์ห้านะ ชนที่ศูนย์หนึ่งสองเนาะศูนย์หนึ่งสอง มาตัวไหนมาเลขศูนย์ อืม งวดนี้อ่ะ อ่ะ วันนี้ชนเลขอะไร สามสี่ อ่ะสามสี่มาที่เลขสาม มีรอบนี้รอบเดียว <laughs> ชนไม่มา ชนห้าสองสูตรนี้ชนห้า ไม่มาผิด ตัวเดียวโอเค อ่ะงวดที่ออกเจ็ดแปดไม่ชนจับคู่ได้เป็นคู่โต๊ด ได้สองตัวบน แปดเจ็ดเจ็ดแปด งวด ไหนนะ งวดเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้ไม่ชน ก็จับคู่ได้เป็นคู่โต๊ดก็คือ แปดหนึ่ง แปดสอง อ่ะได้แปดหนึ่งแปดสองก็เข้าเป็นคู่โต๊ดไป รอบนี้สามกับสี่ เขาจะมาไหม สามกับสี่ ถ้าเราดูจากสถิติเก่าๆ ถ้าจับเป็นคู่โต๊ดเลย จะ work ไหมอ่ะสองสูตรนี้นะ เดี๋ยวนะลองดูนะศูนย์สาม สามห้า สองแปด เจ็ดแปด รอบนี้ก็มาที่ แปดหนึ่งแปดสอง อืม แต่สูตรนี้สูตรเดียวเข้ามาหนึ่งสองเลย รอบนี้สามสี่ห้าหก ก็โอ้ยขออภัยด้วยครับ <laughs> เน้นไปที่สามกับสี่ก็แล้วกัน สิบหน่วยรอบนี้นะสามกับสี่ ถ้าชนคิดว่าน่าจะมาชนสองตัวเช่นชนตัวเดียวยัง ยังเสียวๆนิดนึง <laughs> ชนตัวเดียวนี่เปอร์เซ็นต์เอ่อหลุดก็มีเยอะแต่ชนสองตัว คิดว่า รอบนี้เราน่าจะ ปังนะ ก็ถ้าจับเป็นชุดคู่โต๊ดเหมือนเดิมก็จะได้แบบนี้นะ อืม แป๊บหนึ่ง จะจับแบบไหนให้นะ ไม่รู้ว่าจะมาสิบหรือหน่วยให้เนาะก็ลองจับเป็นคู่โต๊ดก่อนก็แล้วกัน ก็จะมี สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ อ่ะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เลขสี่ ไม่ชัด โอเคปะ แล้วก็ หกหนึ่งหกสอง หกสามหกสี่อ่ะ จับเป็นชุดคู่โต๊ดบน อืม จากสิบหน่วยบนเราจับเป็นคู่โต๊ดบน น่าจะ work สิบหก ชุด คู่ โต๊ดบน รอบนี้เนาะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกหกนะ ก็ลงให้เร็วหน่อยรอบนี้ สิบหกชุดคู่โต๊ดบน สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เน้นไปที่สามสี่เพราะมันเป็นตัวชน อ่าถ้าเน้นสามสี่เนาะก็จะมี แถวนี้ อ่าสามทั้งหมด แล้วก็ สี่ทั้งหมด แล้วก็ นี้ก็จะเหลือสี่ชุด นี้ที่ไม่อยู่ใน ที่ไม่อยู่ในเกณฑ์ห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสองไม่อยู่ในเกณฑ์ อ่ะ จากสิบหกก็จะเหลือสิบสอง แอดคิดว่าน่าจะเหลือสิบสองแล้วนะ ก็ให้มองไปที่สิบสองชุดนี้ไว้ก่อนถ้าสามกับสี่เขาเขาเดินตัวชนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ขีดเพื่อให้รู้ว่า เราจะเน้นที่อยู่ในกรอบนี้ก่อนนะ จะได้แคบลงหน่อยเนาะ แคบลงอีกนิดนึง อ้าวเหลือสิบ สอง ใช่ป่ะ เออสิบสองชุด ที่ ให้มองไว้ หรือถ้ามันไม่มา แต่คิดว่าน่าจะเพราะว่าสองสูตรนี้เขาเดินต่อเนาะกลายเป็น เด่นบนไปเลยอ่ะสองสูตรนี้เขาเด่นบนเดินยาวนะแต่ว่ามีมีสูตรนี้ที่หลุด ที่หลุดไปเป็นหลักร้อยปกติเขาจะมาเป็นสิบหน่วยเลยแต่รอบที่ผ่านมาเขา เดินมาที่หลักร้อยแต่สองสูตรนี้จับได้ชุดสามตัวด้วย <laughs> แค่นี้เองอ่ะสูตรนี้เขาเดินมาสองตัวเลยรอบนี้ก็ มีสามสี่ห้าหกแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ชนที่สามกับสี่ ตัวชนน่าจะการันตีได้ว่าน่าจะมานะ หวยออกวันอาทิตย์นะรอบนี้ โอเคก็เอาสูตรนี้ไปดูกันก่อนเนาะส่วน สูตรสามตัวที่แอด คำนวณได้ต้องขอเวลานิดนึงนะเพราะต้อง ต้องคำนวณจากสถิติสถิติเก่าอย่างงวดออกวันเสาร์ก็เอาวันเสาร์มาคำนวณแล้วก็เอางวดที่ออกสิบหกกันยามาคำนวณรอบที่ผ่านมาก็ เข้าสถิติหวยวันเสาร์มีแปดเก้าศูนย์เข้าไปที่เลขแปด แต่ตัวที่เด่นที่สุดก็คือตัวนี้ เออมันชนที่แปดที่เก้าแอดก็ไม่ได้เน้นแปดเก้าให้นะมันศูนย์แอดเป็นเน้นศูนย์มากกว่า อีกสูตรหนึ่งอ่ะสูตรที่คำนวณจากสถิติหวยวันเสาร์ แต่ว่าสูตรนี้เขาครอบคลุมหมดเลยสามตัว อ่ะก็พยายามจะหาสูตรแบบนี้ให้นะแล้วแล้วเราก็ค่อยมา หาตัวเด่นอีกทีหนึ่งเนาะมันก็น่าจะง่ายขึ้นนะอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับผมก็หลุด งวดนี้หลุดงวดที่ก่อนหน้านั้นเข้าก็ ไม่เป็นไรเรามาสู้กันใหม่นะครับผมก็ขอบคุณสมาชิกที่ support ช่องแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจกัน ตลอดมานะครับรอบนี้ก็เราก็ต้องสู้ไปด้วยกัน <laughs> โอเคนะครับขอบคุณครับ